SasahzSurprise
ค่ะอันนี้เป็นผลน้อยหน่านะคะ เราจะกินน้อยหน่านะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเนื้อน้อยหน่า เนี่ยค่ะ เรากินน้อยน้อยหน่าจะได้เม็ดอย่างนี้นะคะ เอาเม็ดน้อยหน่ามาล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราจะเอาถ้วยมาใบหนึ่งนะคะ เอาเม็ดน้อยหน่าแช่ลงไปในน้ำนี่นะคะ เม็ดน้อยหน่าแช่ลงไปในน้ำค่ะ อันนี้เป็นเม็ดน้อยหน่านะคะ ที่เราทำการแช่ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปทำการเพาะกันนะคะ เราจะหาถ้วยมาใบหนึ่งที่มีฝาปิด เราใส่กระดาษทิชชู่ลงไป พรมน้ำหน่อยนะคะ พอชุ่มๆนะคะ นำเม็ดลงไปวางเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวรอผลเพาะกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นน้อยหน่านะคะ ที่เราทำการเพาะเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ งอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดน้อยหน่าก็คือเรามีการตัดตรงปลายเนี่ยค่ะ ก่อนเราจะปลูกเนี่ย เราขบตรงนี้ค่ะ ขบตรงช่วงปลายเขานิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะงอกง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเพาะกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะเอาดินมานะคะ เติมน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เราจะเอาเมล็ดนะคะฝังลงไปนะคะ เราจะวางลักษณะแนวนอนนะคะ เนี่ยค่ะ วางลักษณะนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะเราวางลักษณะนี้นะคะ เอาดินกลบ เราจะปิดฝาเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามารอเขา งอกกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นต้นน้อยหน่านะคะ นะคะ มีใบขึ้นแล้วนะคะ นะคะ เขาเริ่มมีใบ เล็กๆงอกขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสามารถลงดินได้เลยนะคะ ลงแปลงปลูกได้เลย เนี่ยค่ะ ต้นน้อยหน่ายังมีเม็ดน้อยหน่าอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นน้อยหน่านี้เราก็เพาะเอาไว้นะคะเดี๋ยวเวลาเขา โตขนาดนี้ค่ะ มีใบจริงขึ้นเนี่ย เราก็จะแยกปลูก อันนี้เราปลูกรวมไว้ก่อน นี่ค่ะ เราไปปลูกดูกันนะคะ ต้นน้อยหน่า เห็นไหมคะ ยังมีตัวมาเมล็ดเขาติดกับตัวใบอยู่นะคะ ใบ ตัวเมล็ดยังไม่หลุดจากก้านใบ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ